โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวคอนท่าชาวพีบีชาวพอยแบงค์ชาวเลสตี้กันด้วยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ คือวันนี้นะครับทุกคนพี่ก็จะมา cast เกม WarZ หรือว่า Infestation Fantasy ที่ทุกคนเนี่ยรอคอยมาเนิ่นนานไม่เนิ่นเท่าไหร่นะครับผมพูดไปเรื่อยนะครับโอเคนะครับทุกคนวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยจะพาทุกๆคนเนี่ยไปล่าเด็กคนหนึ่งเว้ยทุกคน ที่มันเป็นคน stream Free Fire นะครับถ้าถ้าผมไม่รู้นะทุกคนรู้จักหรือเปล่าแต่ถ้าใครไม่เคยดูเนี่ยก็ลองเข้าไปดูได้นะครับชื่อเพจน้องเขาก็คือเด็กเทพนะครับโอเคนะครับทุกคนจริงๆอ่ะมันอยู่ใน ที เอส สาม ของผมนะครับมันเป็นลูก clan ของไอบอลนะครับก็คือของไอ้ลูเปอร์ ซี จี นะครับและมันเนี่ยมันเป็นเด็กเก่าของ WarZ นะครับก่อนที่มันจะไปเล่น Free Fire เนี่ยมาเล่น WarZ มาก่อนนะครับแล้วก็ฝีมือค่อนข้างเก่งด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับพี่เนี่ยจะไปล่ามันนะครับจะพาทุกคนเนี่ยไปล่ามันคืออยู่ดีๆมา stream Free Fire คนดูมันสอง สองพัน สามพันนะครับแล้วอยู่ดีๆมันหลุดมา WarZ ได้ไงไม่รู้นะครับผมก็เลยจะไปล่ามันนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราเปิดลำโพงไปฟังมันนะครับว่ามันเล่นอยู่เซิร์ฟไหนนะครับ มาครับทุกคนเดี๋ยวเราเปิดลำโพงไปฟังมันกันนะครับ
Sound resumed.
มันอยู่ไหนวะ
ไปไป
ปังเออตายไปว่ะมันเล่นอยู่อ่ะมันเล่นอยู่นะครับ
เอาเอาไอ้เหี้ยเอ้ยกูตายอีกแล้ว
อืมตายเดี๋ยวมัน
โอ้ยเฮีย
<laughs> มาดิ
แม่งใครอยากหนึ่งหนึ่งกูอ่ะมึงลงมาเลย
มาดิเอามาดิ
มา
เซิร์ฟไหนอะ
เซิร์ฟเนี่ยเดี๋ยวกูหาเซิร์ฟก่อน
มาดิ
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งอะไร
อะไรน่ะเซิร์ฟเวอร์ศูนย์ศูนย์หก
มึง เออ เฮ้อ
โอ แอล ดี
โอ้โหอ่านอ่านว่าโอนน้องอ่านว่าโอน
อะไรเนี่ย มาลงเลย คนดูครับใครอยากหนึ่งหนึ่งกูอ่ะมึงลงมาเลย
กูลงมาแล้วกูลงมาแล้วกูลงมาแล้วมึงมาเลย
แค่นั้นแหละ โอ แอล ดี ครับหลอดไฟ
โอ้ยมีมี
แค่นี้ใครเนี่ย
เออมาว่ะมาว่ะ
อะไรเนี่ยโอฮัลโหลครับน้องเล่นเซตอะไรครับเนี่ย
อืมเซต
ตัดมีไหมไม่นี่เฮีย
โอ้โหมึงด่ากูเลยเหรอฮะ
มามามามึงดูนะมึงดูนะกูเล่นเซตอะไรมึงหยิบเฮ้ย
มา มึงไม่ต้องดู กูเออมึงไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ
เฮียอะไรเนี่ย อ่า ไอ้เฮียนี่มีเซตใหม่ด้วยได้
ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ
แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ยนี่อะไรของมึงวะฮะไอ้เหี้ยนี่อะไรของมึงเดี๋ยวมึงรู้แน่
นี่มีเซตใหม่ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมมาไม่รู้จักน้องเขาเป็นการส่วนตัวนะครับผมไม่รู้จักนะครับแต่ว่าก็จะมาล่าให้ดูนะครับแต่ว่าถ้าปากดีก็อาจจะยิงหนักหน่อยนะครับแต่ถ้าน้องเขาปากไม่ดีเนี่ยพี่ก็อาจจะมีออมมือให้นะครับ
หนึ่งเอาหายไปไหนน่ะ เนี่ยคนดูผมผมไม่ได้เล่น
มา
macro ด้วยนะผมไม่ได้เล่น
เออ
macro ด้วยนะคนดูดู
ผมก็ไม่เล่นเหมือนกันผมก็ไม่เล่นเหมือนกันนี่มาโคนี่เมาส์สดเมาส์สดเมาส์สดครับเมาส์สดเหมือนกัน
ดูผมไม่เล่น macro นะครับ มาเลยครับด้านในเลยครับผม
อืม
เหรอครับโปรปะเนี่ย เอ้ย
เอ
มีการเล่น้เลเซอร์หรอมีการเล่นเลเซอร์ด้วยหรอ
ยหวัน เล่นได้หมดแหละอย่าอ้างดิ
เฮ้ยทุกคนมันมีการเล่นเลเซอร์ด้วยหรอได้เอาเฮียกูไม่มีพรีเมียมนี่หรอครับ
จนเอ
ไม่ใช่เดี๋ยวไป้ซื้อเลเซอร์มาแป๊บ
ย อยากไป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 ดักยิงแม่งเลย
เหลี่ยมไม่ใช่นี่เหลี่ยม
อย่าเพิ่งนะ
อ๋อเฮียกูเพิ่งทิ้งเลเซอร์เฉยเลยมันอยู่ไหนแล้ววะเลเซอร์กูเนี่ยมา
อย่าเพิ่งนะบอกบอกบอกมาก่อน no bunker
เขาไปด้านในเลยครับเขาด้านในเลยครับเขาด้านในเลยครับ
นะครับ no bunker นะครับ
no bunker ครับ
โอเค
เคครับ
โอเคมา
อ๋อเฮียเคใครเฉยเลย
no bunker มา
เคครับ
เคใครหรือ เคครับหรือยังไง
no bunker ครับครับเอ้
มาดิก็มาดิ
ยแม่งไอ้เฮียนี่มันเรื่องมากตบเซตแม่งเลยเอาเฮียเนี่ย
เรื่องมากอะไร
ว้าย ได้เอ้ยกูจะตายไอ้เฮีย
เป็นเกมแรกของผมเลยนะครับเนี่ย
แป๊บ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 เอ้ยยังไม่เอายังไม่เอายังไม่เอา
แบบอะไร เอาเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้องน้องน้องขอวอร์มก่อน
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว วอร์มใช่ไหมมึง
เอ้ยแป๊บแป๊บแป๊บ
เฮ้ยอะไรเฮ้ย เฮ้ยกูไม่โดนเลยเฮ้ย
เฮียกูยิงไม่โดนเลย
กูฝากชมมึงว่าเก่งไงเนี่ย
เฮ้ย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 กูไม่ใช้ macro แม่งกดไม่ค่อยติดเลยว่ะคนดู
จะตายนะจะตายนะ อุ้ยอุ้ยจะตาย
มา
เฮ้ยมันคมอยู่เนี่ยมันคมพอใช้ได้อยู่เนี่ยทุกคน
มืดตับมืดตับ
มืดมืดเหมือนกันมืดเหมือนกัน
มืดตับกูบอกแค่นั้นแหละมืดตับ
มืดมือก็มืด มาวัดกันเลย
เฮีย
เฮ้ยมึงหากูไม่เจอ
ไม่โดนเลยอ่ะ เอ้ยกูจะตาย
อุ้ยหนีมันหนีอย่างเดียวเลยว่ะ
อ๋ออ๋อแค่ชักชัก
มึงไม่ตาย
เอ้ยเอ้ย
ยิงไม่ออกเหรอมึงยิงไม่ออกเหรอ
แม่งชักว่านานจังวะ มา
มันคมมันค่อนข้างคมไหมเนี่ยทุกคน โอ้โอ้ผมหนีมันก่อน
เอาเยนี่ไปไหนเนี่ย
ทำไมแล้วไงกูอยากออกมาเล่นนอกอ่ะ
อ่าฮะเยนี่จะเล่นข้างนอกกู
ไม่ตาย
เอ้ยกูเดินเลยเยกูเดินเลย
เฮ้ยหัวสามไม่ตาย มาดิหัวทุกเม็ด
เย้ ย
มาดิ
แม่งเมื่อกี้เดินเลยว่ะคนดู
เออทำไมอ่ะ
เฮีย
เออ เออเอาดิ
โอ้ โห
มาดิเหมือนกูกลัว
เฮียชื่อแม่งก็น่าโปอยู่นะเนี่ยอะไรเนี่ยโออะไรเนี่ยแม่ง
นั่นไง ล้อกูโป
กูลงมาแก้ด้วย
เออจะลงมาเหรอลงมาได้เหรอลงมาได้ลงก็ลงก็ลงมา
ตอนนี้ กูบอกแค่นั้นแหละเซ็ตกูมีเยอะพูดเยอะ
ได้ ได้เหมือนกันผมก็รอคุณเหมือนกันครับ
มา รอเลยครับ คนดูไอ้เฮียเนี่ย
เอาอะ
เฮียนี่มันเฮียนี่มันเป็นใครวะแม่งโคตรโหดเลย
ว่ามันไม่มีคนลงมาเลยวะคนดูมันอะหรือว่ามันมีแต่คนดู Free Fire
หายไปไหนแล้ววะเนี่ย
นี่อยู่อยู่นี่
ได้ได้เฮียนี่
อยากวัดกับคนละเสาอะ
มา
พูดตรงๆเลยคืออยากวัดกับคนละเสาอะเฮ้ยมันมีเซตมันมีเซตเรื่อยๆเลยว่ะ
จัดเซตแป๊บ
ผมได้ยินข่าวว่าไอเนี่ยมันชอบเติม Free Fire แบบเติมมันเป็นหมื่นเลยนะครับแสดงว่ามันน่าจะเป็นคนรวยนะครับผมก็จะ
วัดวัดเลยนะวัดวัดเลยนะวัดวัดเลยนะไม่มีการหนีด้วย
ก็มาดิมาวัดวาดิมาวัดวาดิมาดิ
ไม่มีการหนีด้วยเอาไอ้เฮียมึงจะเล่นตรงไหนกันแน่เนี่ยอะไรเนี่ย
มึงเปิด protect ดิมึงก็เปิด protect ดิมึงก็เปิด
งงไปหมดละ
protect ดิ
เราน้องครับจะเล่นตรงไหนกันแน่ครับเนี่ย
เปิด protect ดิ
เอ้ยยังยังไม่การยิงก่อนดิ
อย่าอ้างจริงนะมึงนี่ มือกูไวมากเลยสงสัยเกี่ยวบ่อย อย่างนี้พลาดอย่างนี้เราพลาด
เฮ้ยกูยิงไม่โดนเลยว่ะคนดู
มาวะ
มึงจะวิ่งไปวิ่งมาหาแม่งค่ะเฮ้ย
เป็นไงเป็นไงทำไรทำไรจะตายน่ะ
คันอยู่คัน เอ้ยยังไม่เอายังไม่เอาเอ้ย
ไอ้ยังไม่เอาอะไรยังไม่เอาอะไรมึงยังไม่เอาอะไรมึงโรคอะไรมึงโรคอะไรมึงโรคอะไร ฮะ
เฮ้ยเฮียกูเกาหูดี
<laughs> มันเกาหูอยู่เหรอ
ไม่เป็นไรครับโทษทีเสร็จตัง
น่าได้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 
ชิวๆครับ
มาเลยมึงลงมาเรื่อยๆเลย
มา เจอคนดู
กูได้กูได้หมดอ่ะกูได้หมดอ่ะถ้ามึงมีเซตเรื่อยๆกูก็ได้เรื่อยๆอ่ะกูบอกเลย
เฮีย
WarZ กูไม่เคยแพ้ใคร
ยัดต่อเลยกูบอกเลยกูไม่ยอมไอ้เฮียนี่แน่
มาสิลงมาเลย
กูไม่ยอมไอ้เฮียนี่แน่
ลงมาเลย
มาไอ้เฮีย
มาดิ
เอ้ยเจ็บไหวยอกไก่
มันเสียผมไปสองเซตแล้วนะไอ้แล้วกูจะนั่งตั้งแล้วกูจะ
เอาจะตั้งโลทำไมครับเนี่ย
แล้วกูจะนั่งตั้งทำเพี้ยอะไรเนี่ยมันไม่ใช่
โอ้ยเฮ้ยกูกูเอาถืออะไรวิ่งเนี่ย
เฮ้ยทุกเม็ด มาดิหัวทุกเม็ด
โอ้โห
อุ้ยนี่ไม่ดี
สายหมอบกูบอกแล้วสายหมอบ
ทำไมอ่ะใช่เหมือนกันไงกูสายหมอบ
กูหมอบยิงด้วยเล่นกับมันเนี่ย
กูจะแพ้สายหมอบไอ้เหี้ยเกือบตาย
เล่นกับมันเนี่ยเดี๋ยวกูหมอบยิง
โอ้ยอุ้ย
ว้าเบิด คนดูคนดูคนดู
มันก็มืดเหมือนกันเมื่อกี้เนี่ยมันมืดเหมือนกันทุกคน
ผมผมขอกำลังใจจากคนดูหน่อยครับคนดู กูเสียเซตดีแม่งไอ้ย่าตังหมดแล้วมั้งน่ะก็จะมาเล่นทำทุน
โอ้โห
เกือบแตกมาดิมืดมืดตับมืดตับ เอาไอ้เหี้ยกูโดนเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยมืด
เออมันโง่มันวิ่งกูด้วย
อุ้ยอุ้ย
อ่าฮ่าฮ่าเหี้ยนี่กองตูดให้กูด้วยได้ได้เล่นลิ้นน่ะเล่นลิ้นน่ะ
อุ้ย อืมผมยิงไม่คมเลยว่ะตอนเนี้ยมัน
เล่นลิ้นน่ะ
หัวฟอง หัวมาดิหัวทุกเม็ด
น่ะ
หัวทุกเม็ด
แม่งมันเปล่าวะ
เออ
ไอ้เหี้ย
เออ อุ้ย
เหี้ยแม่งกูย้ายเซิร์ฟแม่งแล้วไอ้ส้นตีน เหี้ยมันโป คน กูดูจากทรงพระรัตนตรัยพระไตรปิฎกเซนของกูละนี่เฮียคนดูขอคนใหม่ที่ไม่ใช่เชียเนี่ย
ผมย้ายตาม ผมย้ายตาม อืม
แม่งเอ้ยเฮีย
มาลีอีอี
อ๋อเฮียกูเล่นเนี่ย
อีอี
นัว
เทยู
ลงมาเซิร์ฟไปนี่เลยครับคนดูอะไรน่ะ
เอ็นเฮ้ยเร็ว
แซด พี วี พี หนึ่ง วี เอส หนึ่ง เซิร์ฟเวอร์ ศูนย์ศูนย์เก้า โอ แอล ดี หลอดไฟครับมา
มา โอ แอล ดี
ไอ้เฮีย
โอ แอล ดี แปลว่าอะไรแปลว่าเก่า
หลอดตายนี่ควาย
โอ แอล ดี บ้านป้ามึงมาดิกูไว้คน
เฮ้ยเฮียนี่มันลงมาไวจังวะอ๋อใครน่ะ
เออ เออ
มาอะไรอะไรน่ะ
มาลี
มาลีอะไร
อี
อีอีจัง
มาดิ
ชื่อแม่งโคตรอ่าฮะ
กูใส่หมื่นรอมาเลย
เฮียนี่อยากบวกเซ็ตหมื่นกูเลย
ผมเห็นผม ผมเห็นมันมีหมื่นนะครับผมเลยใส่ไฟไฟหมื่นรอมันเลย
คนดูครับ กูขอกำลังใจหน่อยฉะนั้นเนี่ย
มีบ้ามีบ้า
เฮ้
ว่าหมื่นอันนี้มันเกะกะตาวะ
ถ้ากูแพ้ตานี้มันไม่ใช่แล้วด้วย ถ้ากูแพ้ตานี้มันไม่ใช่แล้วด้วยมันโป
เอ้า
บอกแค่นั้นแล้วมันโป
เอ้า
อะไรน่ะเดี๋ยวก็แม็กทองมาเล่นแม่งดีเอามาสักร้อยแม็กแม่งละ
มาว่ะมาว่ะ
no bunker นะครับ no bunker นะครับ
มันจะบวกกับผมจริงไหมเนี่ยมันจะบวกกับผมจริงไหมเนี่ยทุกคน
ไม่มีการเล่นบังเกอร์ด้วย เอา ดี เอ็กซ์ ไปประมาณห้าร้อยอันละ
มึงเอามาทำไมห้าร้อยอัน
น่าจะบวกแบบตึงอ่ะกูดูอยากทรงพันธนาไตรปไตรปิฎกละ
มึงมึงได้ใช้ไม่เกินสิบอันกูกล้าสาสัญญาเลย
ไป เฮ้ยอันนั้นมันมันมันเล่นมืดอะไรวะกูเอ้ากูอันนี้มืดอะไรเนี่ย
หมื่นหมื่นมึงก็หมื่นใหม่แต่แค่มันเกะกะตา อุ้ยอุ้ย
เจนี่ใครเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตาย
เฮ้ยสเต็ปไหวออกไก่
มาดิมาดิมาดิมึงมาสเต็ปหมายย่อไก่กับกูดิมา มาดิมึงมาสเต็ปหมาย่อไก่กับกูดิมา
มาเซ็ตหมื่นถึกอยู่เซ็ตหมื่นถึกอยู่คนดูกูขอกำลังใจจากคนดูหน่อย
ทุกคนครับการเล่นเซตหมื่นอ่ะเราต้องให้เขายิงก่อนสี่เม็ด
มา สเต็ปดูบิ๊กล็อก
สี่ถึงห้าเม็ดแล้วทุกคนค่อยหันสวนจำไว้เลย
มาเลย บวกบวกต้นไม้ก็ได้นะกูชอบด้วยต้นไม้ระเบียงอะไรพวกเนี้ย
ไม่เอากูไม่อยากโบกต้นไม้อ่ะกูไม่อยากโบกต้นไม้กูอยากโบกตรงเนี้ย
ไปไหนเอาเนี่ย
มาดิมามาดิมา
ไปไหนเนี่ย
มาดิมามาดิมา
เฮ้ยมึงไปไหนเนี่ย
นี่เห็นไหมทุกคนเราจะได้เปรียบเราจะได้เปรียบ
ไปเฮ้ยจะแตกอีกอ่ะ
เห็นไหมทุกคนเราจะได้เปรียบแบบเห็นชัดเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมือตื้อ
บอกแค่นั้นแหละ วัดหัว วัดกันที่หัว
อุ้ยมาดิ
วัดกันที่หัว วัดกันที่หัว คนดูครับ กูจะแตกละ
ตึงว่ะ
ไม่เป็นไรครับถ้าแตกมันก็เศษตังค์อ่ะโทษที
ได้เศษตังค์เมื่อกี้เห็นต่อยกล้องเนี่ย มาดิ ว่าที่หัวผมบอกแล้วสเต็ปผมเนี่ยของจริง
ไอ้เหี้ย มัน เหี้ยมันโป มันโป มันโป
ทุกคนครับลองเอา stream ผมเป็น
โปโป
เออ
เฮ้ยมันไม่ใช่ละมันจะชนะกูอะไรเนี่ยกูจะแพ้กีตาร์ติดนี่เฮีย
เฮ้ย เอาไอ้เหี้ย
เอ้ยเดี๋ยวกูลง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 ไปขอเซ็ตมันก่อน เอ้ยแม่งเก้าอี้หายเลย โอ้โห เฮ้ยทุกคนกูว่ากูเจ็บโปละ
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะแกล้งมันนะ
เซิร์ฟ ดีดีเจริญเจริญเด้อเฮีย
มันลงมายังวะมันลงมายังวะเนี่ย
จอกู แตกไหมนี่เฮียเอ้ย
โอ้โหมันต่อยจอเลยเหรอแต่เมื่อกี้ผมเห็น
โดนกูถีบไปดิ
อ๋อโอ้โหมันถีบจอ
ไว้ ลงยัดเอาเฮียเกมเต็มเอ้ยคนดูมึงจะเข้าไปหาแม่มึงอะโอ้โหสุดยอดเลยครับ
เอา
สุดยอดเลย
มีคนลงมาแล้วทุกคน
สุดยอดเลย
มีคนลงมาจริงด้วย
เอ้ยน้องน้องนะถ้าคนนั้นยังอยู่ stream พี่อยู่อ่ะ
เออเออเออ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้ยศเดี๋ยวพี่ให้ยศอ๋อเฮ้ยลงลงลงเซิร์ฟตามมาศูนย์สี่โอศูนย์สี่โอ
โอศูนย์สี่
น้องลงมาหน่อยครับน้อง
ศูนย์สี่โอ
ขอเซ็ตคืน
ได้เดี๋ยวผมไปเกลียนมันนะครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวผมจะไปเกลียนมันอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับ
แม่งเอ้ยลงมาลงมาไอ้เหี้ยนี่ค่ะเฮ้ยวานอนสอนง่ายฮัลโหลครับฮัลโหลครับน้อง
อ่าเอางี้เอางี้เอางี้
ทำอย่างนี้มันไม่ดีนะ เอ็งจะเล่นโปรเพื่ออะไรอ่ะดาวก็มีอ่ะ
พี่
ละครเองก็มี
พี่
เอ็งจะเล่นโปรทำไมวะไอ้
ลอง ต่อย
กูซื้อมันตั้งแพงเลย
กล้องแรงๆให้ผมดูเดี๋ยวผมจะให้คืน
มามาดิ เฮ้ย อะไรนะมาอะไรนะ
ขอแรง
อะไรนะพี่ลองต่อยกล้องแรงๆให้ผมดูหน่อยเดี๋ยวผมจะให้คืนขอแรงๆได้ได้เดี๋ยวกูจะสมมุติว่าเป็นหน้ามึงละกันเดี๋ยวกูจะสมมุติว่าเป็นหน้ามึงละกันนี่หมัดกูนะมึงดูหมัดกูนะเต็มเต็มเลยนะ
ๆเออ เออเออ
นี่หมัดเท่ากำปั้นหัวใจ
เออ
แค่นั้นแหละ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เอาผมใจมันคืนนะ
แม่งมาหลอกไอ้กูเออเดี๋ยวนะ เอาเซ็ตกูว่า
อ่ะอ่ะอ่ะให้คืนให้คืน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
อ่ะให้ให้
เซ็ตหมื่นมันให้เซ็ตหมื่น
เออให้คืน
ไอ้แม่เซ็ตหมื่นคืน
เออ
ไอ้เหี้ย แต่โทษทีนะน้อง
เออ
เศษตัง
เอ
ทีหลังไม่ต้องโทษที
อ เออตัวมึง
ชิวๆครับคนดูจริงๆผมไม่ต้องการให้คืนด้วย
เออตัว ตัว เออผมปิดไมค์ละ
แล้วกูจะต่อยทำไมเนี่ยมือ
ตัวมันเองนะครับทุกคนตัวมันเองอะมันยังร้องขอเลยมันบอกว่าเสร็จตังโอเคนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe พี่ด้วยนะครับถ้าอยากเห็นพี่เนี่ยไปหนึ่งหนึ่งกับมันใน Free Fire อีกเนี่ยถ้าพี่ลงคลิปนี้ไปพี่อาจจะไปท้ามันแบบ พูดกันเลยนะครับแต่ไม่ได้ไปล่าอย่างนั้นนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ